สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพบช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับ เอานะครับวันนี้เอาเมนูมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นเมนู ต้มปลากะแยงนะครับต้มปลากะแยงใช่ไหม มีแต่ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ปุ่น ปลากะแยงเนาะครับ ก็มีเกี๊ยวเอ่อบักพริกขั่วนะพี่น้องเนาะแล้วก็มีผัก อย่างนี้ผักถั่วพูนะครับแล้วก็มีผักกาดเฮียนบักแตงนะครับมีต้นหอมผักชีหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ มามาครับแซ่บๆกันได้บ่เนี่ย บ่เอาหลายเด้อพี่น้องเด้อคลิปเนี่ย ต้มใส่ผักกะแยงพี่น้อง ต้มปลากะแยงใส่ผักกะแยง บ่ไข่ซ้ำมันมันย่ำไข่เนาะพี่น้อง อืม อืม หอมผักกะแยง แมงวันเนาะ มันนี้เอาเมนูบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ มาฝากพี่ตอนน้อง ของวันเนาะ อืม กัดกันซะเนาะมากันเลย อืม อืม เรียกว่าจะไปหาปลามาหนึ่งพี่น้อง บ่ได้เลยไปได้ปลากะแยงนะครับ อืม กินข้าวไหม
ไม่หรอกไม่หรอก กำลังสิล้างรถ
หืม
กำลังจะล้างรถ
เอฟซีสิทธิโชค
ไฟวิกตกอ่ะ
อืม เย็นจะไปวิ่งป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเห็นนะวัวจะวิ่งไหมอ่ะ
ก็ใช่ไง
กินข้าวไหม อืม บ่ใครพี่น้อง อืม มันเป็นตระกูลปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้องเนาะรสชาติแซ่บพี่น้องสุดยอดแล้ว คือจากหัวแม่ค้าพี่น้องเอ้ยมื้อเช้า มันก็ยังเหรอ เจ้าพริกขั่วนี่ก็หอมพี่น้อง เข้ากันอยู่ เมนูบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ ลมหนาวก็เลยพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแล้วก็ ลมบีบีมาอีกแล้ว แต่น้อยๆอยู่ห้วยเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านเพิ่นเอิ้นห้วยเนาะ คนหลอกคว้างมาปลานี่ขึ้นหลายพี่น้อง แต่ตอดเจ็บเจ็บเลยพี่น้องเออ แต่น้อยนี่ตอดปวดแห้ง นี่ มองที่มันตอดคนไหนคือมองนี่พี่น้อง นี่แหลมๆนี่เห็นบ่เนาะครับ ผู้เฒ่าสิมักรอว่า มึงใหญ่มันอันนั้นเด้อตบตบหูมันก่อนเลยนะ เนื้อขาวครับ เสียงอย่างเนาะ อืม บ่กล้าบดเลยพี่น้องย่านถึงเงียงมัน โอ้หอมเจียวเด้อ พี่น้อง
อยากหิวข้าว
เบ็ด โอ้ลมมาละ อืม โอ้แซ่บอยู่ครับพี่น้อง ครับกับมื้อนี้ครับ เมนูบ้านๆนะพี่น้องเนาะเป็นต้มส้มปลากระแยงใส่ผักกระแยงนะพี่น้องเนาะ <laughs> มีแต่เสลียนะพี่น้องมื้อนี้เมนูมื้อนี้เนาะ กับแจ่ว เอ่อบักพริกขั่วนะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศบ้านๆฟังเสียงไก่ เบิ่งหมาเรียนจังหน่อยนะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ออกไปใส่น้ำเพิ่นหรอกครับมื้อนี้ วันหยุดเนาะครับมื้ออื่นก็น่าจะได้เข้าเว้น ครับก็สำหรับมื้อนี้เนาะครับ การกระทำใดว่าจาใดที่บ่สุภาพจ่าชาติทุ่งนาก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุก ขอบคุณที่เขามาติดตามช่องทางเพจนะพี่น้องนะมื้อนี้ก็ อะไร มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาหลายนะพี่น้องอยู่ช่องทางเพจก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สู่ทุกคนนะครับเนาะ สำหรับวันนี้จ่าชาติทั้งล่าสิจากลาพี่น้องไปเลยนะครับมาพอกัน คลิปหน้านะพี่น้องว่าว่าจะเป็นเมนูหยัง หรือว่าพี่น้องอยากเห็นเมนูหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็สิจากลาพี่น้องไปเลยสวัสดีครับ